นี่ระบบไฟนะครับ เวทีเขา จะจัดเต็มขนาดไหนก็ วันนี้นะครับ เดี๋ยวดู นะ ตลาดอาเขตพระประแดงนะครับ เพื่อน ตอนนี้ ไฟก็เริ่มจะ โชว์แล้วครับ ต้องมาเบิ่งกันนะครับนะ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็กำลังเริ่ม รับขอบฟ้านะครับ วันนี้ JO1 JO2 นะครับ ไม่มีอภิสิทธิ์ใดๆนะครับ เข้ามางานก็ต้องได้เสีย ค่าบัตรนะครับ ไม่ใช่เข้ามาดูฟรีนะครับเพื่อน เข้ามาก็ต้อง ได้จ่ายค่าบัตรค่าตั๋วเข้ามาดูนะครับ ไม่ใช่ ได้อภิสิทธิ์นะครับ ไม่มีนะครับ ได้เสียค่าบัตรค่าตั๋วเหมือนกันนะครับ แต่เวลาแสดงเขาก็เป็น ลิขสิทธิ์นะครับ ห้ามถ่ายทอดสด นะครับตอน sound check เสียงเนี่ยระบบเสียงเนี่ยได้หมดนะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังลงขอบฟ้าเลยครับเด้อ เดี๋ยวรอเบิ่งระบบแสงสีเสียง ของสาวน้อยลำเพลินโชว์กัน ว่าเป็นยังไง ระบบเสียงจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว
อยู่รังสิต
พ่อกันชัยนะครับ
เขาอยู่นี่ตลอดเลยบอก
บอเดี๋ยววงใหญ่เปิดไปวงใหญ่
อ๋อแต่ก็ตามไปทุกที่
แม่ก็โปรโมทไปเรื่อย
อ๋อสมพรรวยนะครับ
สา
ได้แล้วได้งาน
สาธุ
กับเฮียนายเพิ่นมาทำมาฮอดอยู่ครับ
พ่อกรรชัยเข้ามาวงที่สองนี่ มา บริหารด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ครับมาช่วยประชาสัมพันธ์
อ๋อประชาสัมพันธ์
งานให้ทางบอสพอบอสไปญี่ปุ่น
อ๋อ
เราก็เลย มาช่วยงาน เดี๋ยววงหนึ่งไปก็ไปวงใหญ่ครับ
21ก็เปิดใช่ไหมครับ
ใช่เปิดแล้วก็เดินสายวงใหญ่เลย
ครับผมขอบคุณมากพ่อกรรชัยครับ
ครับ
ฝากช่องด้วย
อะไรนี่
พง JO2 Official นะครับฝาก
พง JO2 Official ครับผมมี
ขอ
เด่น JO1 Official
ครับผม
ขอฝากช่องด้วยนะครับ
ครับพี่น้องฝากนะครับ เชฟหนุ่มบันเทิง108ครับ
ได้จะคลิปเลยนี่
ครับทีนี้เรามา
10คลิปสุดยอด
พ่อการชัยนะครับสวัสดีครับพ่อการชัยครับ ขออนุญาตฝากช่องนะครับ เสียดา JO2 Official นะครับเสียดา JO2 Official ครับ
พ่อกรรชัยถ่ายทอดสดป่ะครับเนี่ยถ่ายทอดสดครับอ๋อโอเค
ขายตั๋วใช่ไหม
โอเค
ตั๋วแล้วครับขายตั๋วแล้วครับ
โอเค ตอนนี้ก็เริ่มขายบัตรขายตั๋วแล้วครับ ถ้าใครจะเข้าไปก็ต้อง มีบัตรมีตั๋วนะครับ 190 บาทครับหน้างาน
ใกล้พร้อมแล้วครับใกล้พร้อมแล้ว อันนี้ ทีมงานนะครับของ JO1 JO2 นะครับเขากับเขาแถวสี่ตัวคือกันกับพี่น้องเขาครับ
พี่น้องเอาเข้ามาได้นะครับบัตร 190 เนาะ เสียนะ
ครับ เสียพงนะครับ พง JO2
เสียดาลำเพลินโชว์ เสียดา Official นะครับเสียดาพาทัวร์
เสียพาลุยครับ
พาลุย
พาลุย
เสียดาพาลุย
เสียดาพาลุย
ครับ
ครับพร้อมนะครับ
ตอนนี้ก็จะซื้อตั๋วเข้าไปแล้วนะครับ
เขาจะซื้อตั๋ว
JO1 JO2 ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ครับซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วกัน
นำทีมโดยพระเอกหนุ่มท็อปธนาชัยฮอตดี้กรกิติชัยคำแคนเจ๋งเป้งนางเอกสาวบาร์บี้ก้อยชาลินีป๋อมแปมน้องหมิวน้องฮักแพงน้องเดียน้องโซเฟียรวมด้วยพระเอกนางเอกตลกโฆษกดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์เต็มเวทีกว่า300ชีวิต
แสดงว่า